รับอาหารฝ่ายวิญญาณทุกๆวันใน YouTube New Hope International Church YouTube Channel นะครับ ใน Facebook Pastor Varun Laohaprasit หรือของ New Hope International Church Instagram ชื่อว่า Pastor Lao TikTok พี่น้องกดติดตามได้ที่อาจารย์หมอวรุณหรือ Pastor Varun พระคัมภีร์พูดในหนังสือสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหก สิบเจ็ดบอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนในการตักเตือนว่ากล่าวและการแก้ไขสิ่งผิดและการอบรมในความชอบธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่างผมเชื่อว่าพี่น้องจะเรียนสิ่งดีและนำไปปฏิบัติและทำการดีในชีวิตนะครับฟังคำสอนดีๆนะครับขอพระเจ้าสอนพี่น้องผ่านคำสอนนี้ครับขอบคุณมากครับ พระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยากจะมาหนุนใจพี่น้องนะครับให้มีชัยชนะในชีวิตและพี่น้องจะไปถึงเส้นชัยที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับพี่น้องพี่น้องจะวิ่งไปจุดสูงสุดที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้แก่พี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับพระเจ้ารักพี่น้องมากและพระเจ้ามีแผนการที่ดียอดเยี่ยมเป็นแผนการอนาคตเป็นแผนการความหวังที่พี่น้องจะไปถึงได้เพราะพี่น้องเป็นบุตรของพระเจ้าวันนี้เราจะเรียนสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเป็น ผู้ที่ มีชัยในชีวิต เป็นผู้ที่มี พลังและสามารถวิ่งไปเรื่อยๆตลอดชีวิตและไม่พ่ายแพ้หรือหลงทางไป นั่นก็คือว่า เราจะไม่จำนนต่อการข่มขู่ให้เกิดความเกรงกลัวหรือความอับอาย ในหนังสือฟีลิปปีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบแปดบอกว่าและท่านไม่เกรงกลัวพวกที่ขัดขวางเลย สิ่งนี้เป็นหลักฐานแห่งความพินาศต่อพวกเขาแต่เป็นหลักฐานแห่งความรอดของพวกท่าน และการดังกล่าวมาจากพระเจ้า ในหนังสือพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษหนังสือฟีลิปปีบทที่หนึ่ง ยี่สิบแปดบอกว่า Don't be intimidated intimidated แปลว่าอะไรครับทำให้เกิดความหวั่น ไหวหวาดหวั่นหรือรู้สึกไม่ดีพอตัวเองไม่ดีพอ ใน ทุกสถานการณ์ที่ศัตรูพยายามมาใส่เราเกิดความหวาดหวั่นหวั่นไหวอายกลัวหรือรู้สึกไม่ดีพอนี่คือภาษาอังกฤษ Don't be intimidated อย่ายอมให้เกิดความ หวาดหวั่นอย่างนั้นเพราะศัตรูมาข่มขู่เรา มีหลายวิธี ในชีวิตที่ศัตรูพยายามทำให้เรารู้สึกหวาดหวั่นหรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ และเลยทำให้เรานั้นไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณหรือเราเกิดผลในชีวิต เพราะเรารู้สึกมันหดลงหดลงเราไม่ดีพอเรากลัว ท่านอาจจะรู้สึกถูกข่มขู่ โดยคำพูดของคนบางคนที่พูดเกี่ยวกับตัวท่าน เขาอาจจะพูดบอกว่า เนี่ย คุณน่ะไม่มีความสามารถพอที่จะทำได้ คุณน่ะไม่เก่งพอ คุณมีการศึกษาไม่สูงพอ คุณไม่มีประสบการณ์พอผมจำได้ว่าตอนที่มาอเมริกาใหม่ๆโดนหมออเมริกันพยาบาลอเมริกันดูถูกหัวเราะเยาะตลอดเวลาว่าภาษาอังกฤษผมไม่ดีพอไม่เข้าใจวัฒนธรรมของประเทศอเมริกายังไม่พอตอนจะเริ่มคริสตจักรที่นี่ที่พระเจ้าทรงเรียกให้ตั้งคริสตจักร New Hope นี่นะครับ ศิษยาภิบาลสองท่านในคริสตจักรที่ผมไปซึ่งเป็นชาวอเมริกันมาบอกผมว่า คุณเป็นหมอไม่ได้จบโรงเรียนพระคริสตธรรมไม่เคยทำโบสถ์มาก่อนคุณน่ะล้มเหลวแน่ๆและจะทำโบสถ์สไตล์หนังสือกิจการด้วยนะครับซึ่งในประเทศอเมริกาไม่ยอมรับเขาบอกคุณล้มเหลวอย่าไปทำเลยอยู่โบสถ์เนี่ยดีแล้ว ผมรู้สึกเกิดความหวาดหวั่นว่าจะทำได้จริงไหม ผมรู้สึก มันไม่ดีพอฉันเนี่ยมันไม่ดีพอ ฉันไม่มีความสามารถพอฉันพูดภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งแล้วจะเทศภาษาอังกฤษได้อย่างไร ฉันไม่มีประสบการณ์พอคำพูดเหล่านั้น มันทำให้มาเกิดความจำกัดในชีวิตของผม และถ้าพี่น้องโดนอย่างนั้นพี่น้องก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหม หรือเราอาจจะถูกข่มขู่ให้เกิดความหวาดกลัวด้วยความคิดแห่งความสงสัย เอ๊ะ เป็นไปได้หรือพระเจ้าบอกเป็นอย่างนี้มันจะเป็นไปได้หรือฉันจะหายโรคจริงหรือฉันจะทำธุรกิจนี้สำเร็จหรือ เราเกิดความกลัวที่จะ ก้าวออกไปด้วยความเชื่อที่จะทำสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำหรือเราอาจจะเกิดความกลัวว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำไปมันอาจจะผิดพลาดหมดเลยเกิดความเสียหายมากมายเพราะเราเกิดความหวาดหวั่น หรือถูกข่มขู่โดยคำพูดของศัตรูของเรา หรือบางทีเพื่อนของเราอาจจะมาพูดกับเราบอกว่าโอ้ยอย่าไปทำตามพระคัมภีร์เลยอย่าทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเลยเดี๋ยวจะเสียเพื่อนนะเดี๋ยวจะเสียเงินจะตกตกงานนะอย่าไปโบสถ์เลยเราก็เริ่มประนีประนอมไม่ทำสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำเราก็เลยยอมให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามากดดันเราขัดขวางเราให้เราไม่เติบโตไปในทางของพระเจ้าสูงขึ้นไปเหมือนองค์พระเยซูคริสต์นึกดูสิครับพี่น้องลองใคร่ครวญดู ถ้าท่าน ไม่ยอมให้การข่มขู่เหล่านั้นมามีอิทธิพลในชีวิตของท่านนั้น ชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรในอนาคต จะสูงขนาดไหน จะสำเร็จขนาดไหน ท่านจะไปสูงมากขึ้นขนาดไหน ถ้าท่านนั้นปรับตัวบอกว่าฉันไม่เอาฉันไม่รับคำข่มขู่เหล่านี้ หรือทำให้รู้สึกไม่สบายใจ หรือว่ารู้สึกว่าไม่ดีพอเหล่านั้น ผมมีข่าวดีจะบอกให้ว่า เมื่อท่านมาเป็นคริสเตียนนั้น พระเจ้าใส่ ดี เอ็น เอ ของพระเจ้าเข้าไปในชีวิตของพี่น้อง พระเจ้าใส่ความสามารถลงไปในชีวิตของพี่น้องของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้สร้างโลกและจักรวาลอยู่ในตัวของพี่น้องพระองค์สร้างพี่น้องขึ้นมาเนรมิตสร้างขึ้นมา ให้เป็นคนที่พิเศษ ที่ยูนิค เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครผมก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครพี่น้องก็มีเอกลักษณ์ซึ่งพี่น้องทำหลายสิ่งได้ที่ผมทำไม่ได้และคนอื่นก็ทำไม่ได้ ท่านมีสิ่งดีมากมายที่พระเจ้าใส่เข้าไปในชีวิตของท่านพระเจ้าใส่ชีวิตของพระองค์ลงไปชีวิตที่ พระองค์ทำให้พระเยซูกลับเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์ทรงเนรมิตสร้างขึ้นขึ้นมาให้ พี่น้องขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆเกิดความสำเร็จเกิดความมั่นใจ แล้วก็ทำสิ่งดีๆทิ้งไว้ในยุคนี้ในโลกปัจจุบันใบนี้และต่อญาติพี่น้องและคนรอบข้าง ชีวิตของท่าน จะไป มีอิทธิพลในทางที่ดีและพระพรแก่คนมากมายรอบข้างท่านนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการใช้ชีวิตของท่านและให้กำลังการเจิม พระคุณเข้าไปในชีวิตของท่านที่ท่านจะทำได้ตัดสินใจดีไหมครับที่จะเอาคำพูดที่ข่มขู่หรือทำให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ดีพอนั้นขจัดออกไปเพราะถ้าเรามันเก็บมันไว้นะครับมันจะมากีดขวางความเจริญรุ่งเรืองและการเติบโตในชีวิตของเรา และถ้าเราขจัดมันออกไปได้ชีวิตเราจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่อยู่ริมธารน้ำ เพราะเราวางใจในพระเจ้า ไม่ว่าสถานการณ์รอบข้าง จะเกิดการกันดารอาหารหรือว่าสถานการณ์รอบข้างไม่มีฝนตก เกิดการแห้งแล้งแต่เราจะเป็นเหมือนต้นไม้นั้นเหมือนกับที่เยเรมีย์บทที่ สิบเจ็ดบอกว่าเราจะเป็นเหมือนต้นไม้นั้นที่ยังสดชื่นยังเกิดดอกออกผลเราจะมีประสบการณ์และเห็นความโปรดปราน เราจะมีความกล้าหาญที่จะทำสิ่งที่พระเจ้าใส่เข้าไปในใจเราให้สำเร็จในชีวิตนี้ และวันหนึ่งก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปเราจะบอกว่าทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรฉันไม่สนใจเราบอกว่าข้าพเจ้า จะทำงานที่พระเจ้าเรียกให้ทำให้สำเร็จแน่ๆเราจะไม่ฟังความเห็นของมนุษย์ที่พยายามทำให้เรานั้นรู้สึกหวาดหวั่น รู้สึกไม่ มั่นใจในตัวเองออกไปให้หมดคุณจะพูดอะไรผมไม่สนใจบอกเป็นหยังผมทำได้เพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับผม หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบสองถึงสิบสี่บอกว่าเพราะว่าพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเฝ้าดูคนชอบธรรมและพระกันของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของพวกเขาผมชอบพระสัญญาตอนนี้มากแต่พระพักตร์ของพระองค์ต่อสู้กับคนเหล่านั้นที่ทำชั่วพวกเราเป็นคนของพระเจ้าพระเจ้าเอาสายตาของพระองค์มองที่เราดูแลเราและ พระกันของพระองค์ฟังคำอธิษฐานของเรา ข้อสิบสามพูดต่อบอกว่า ถ้าพวกท่าน ขวนขวายทำดี ใครจะทำร้ายพวกท่าน แต่ถ้าพวกท่านต้องทนทุกข์เพราะทำสิ่งที่ถูกต้อง พวกท่านก็เป็นสุข อย่ากลัวการข่มขู่ของพวกเขาเลย และอย่าวิตกไปเลย พี่น้องเห็นไหมครับ อย่ากลัวการข่มขู่ของพวกเขา อย่ากลัวเขาจะข่มขู่เราในหนังสือ Dictionary ภาษาอังกฤษ Oxford English Dictionary บอกว่าคำว่า intimidation หรือการข่มขู่นั้นแปลว่าอะไรหนึ่งคือทำบางสิ่งบางอย่างให้รู้สึกว่า กลัวและอาย ไม่กล้าทำ หรือว่าใส่ความกลัวเข้าไปในหัวใจ หรือทำให้ท้อใจ หรือกดดัน ด้วยการข่มขู่ ที่จะไม่กล้าทำสิ่งใด ความรู้สึกว่าถูกข่มขู่ให้กลัวนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในศีรษะหรือสมองของเราทุกคนหรือความคิดของเราทุกคนจะมีสิ่งนี้และมันก็เป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์คนบาปในโลกที่จะทำสิ่งเหล่านี้เป็นนิสัยของมนุษย์คนบาปที่จะทำสิ่งเหล่านี้กับคนอื่น คือมนุษย์ทุกคนนะครับจะต้องประสบปัญหานี้คือรู้สึกข่มขู่ด้วยสถานการณ์ด้วยความคิดของตัวเองหรือด้วยคำพูดของคนอื่นให้รู้สึกกลัว และมนุษย์เองก็มีนิสัยความบาปคือชอบใช้ปาก หรือสายตา เช่นทำท่าค้อนหรือไม่พอใจอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่าตัวเองกลัวและไม่ดีพอ ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องเรียนรู้ว่าเราจะชนะปัญหานี้ได้อย่างไรเราจะเป็นผู้มีชัยได้อย่างไร ต่อปัญหาอันนี้ที่อยู่ในความคิด ของเราและมาจากคนอื่นด้วย การที่รู้สึกว่าตัวเราเองไม่ดีพอการที่รู้สึกว่ากลัวไม่อยากทำสิ่งที่ถูกต้องนั้นจะทำให้ เราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนั้น ไม่สามารถมุ่งไปข้างหน้าไปสู่ การเป็นคนที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็น และทำสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำ อาจจะเป็นสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำในคริสตจักรเช่นเป็นผู้นำนมัสการขึ้นไปร้องเพลงดูแลเด็กหรือว่าไปประกาศข่าวประเสริฐ และสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำในชีวิตประจำวันของเรา เช่นการเป็นสามี การเป็นคุณแม่ การเลี้ยงลูก การไปทำงานที่บริษัท เรารู้สึกหวาดหวั่น กลัวว่าทำไม่ได้ มันทำให้เราเป็นอัมพาตไป ในฝ่ายวิญญาณ มันเป็นสาเหตุทำให้เรานั้นประนีประนอมสิ่งที่พระเจ้าสอนเราให้ทำ หรือเรียกให้เราออกไปทำ เช่น เรากลัวหวาดหวั่นว่า พ่อแม่จะปฏิเสธเรา เพื่อนฝูงจะปฏิเสธเรา หรือเราหวาดหวั่นว่าเราจะไม่มีเงินพอที่จะไปซื้ออาหารกินหรือจ่ายค่าบ้านหรือค่าน้ำค่าไฟ ถ้าเราไปโบสถ์วันอาทิตย์ เราก็เลยไม่ไปโบสถ์ไปทำงานดีกว่าวันอาทิตย์จะได้มีเงินมากๆ มารมันจะมาข่มขู่เราให้เรากลัวว่ามีเงินไม่พอ เราก็อยู่ในความกลัว เราก็รู้สึกว่าไม่ดีพอ เราก็เลยไม่ไปโบสถ์เลิกรับใช้ ไม่ทำตามพระคัมภีร์ พี่น้องครับ มีหลายวิธีที่การข่มขู่นั้นมันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ผมอยากจะอธิบายให้ฟังสองประการ ประการที่หนึ่งคือคำพูด ที่มาจากคนอื่นที่สาปแช่ง หรือกดดัน เรา คำพูดที่สาปแช่งเหล่านั้นมาสู่หูเราและเข้าไปในสมองเราและใจของเราด้วยปากของคนอื่น บางคนอาจจะบอกว่ารู้ไหม ก้อนหินเนี่ยสามารถทำให้กระดูกแตกได้ แต่คำพูดของมนุษย์ไม่สามารถทำร้ายคุณได้ จริงๆแล้ว คำพูดนั้นไม่ถูกต้อง คำพูดของมนุษย์สามารถทำร้ายท่านได้ มันอยู่ที่ว่าเขาพูดอะไร และใครเป็นคนพูดคำพูดที่สาปแช่ง ด่ากดขี่ข่มขู่นั้น ทำให้เราอาจจะรู้สึกเกิดความไม่สบายใจ รู้สึกกลัว รู้สึกว่าไม่ดีพอ คำพูดเหล่านั้นอาจจะมาจากคนที่สำคัญสำคัญในชีวิต เช่นคุณแม่คุณพ่อ ครูเราที่โรงเรียนศิษยาภิบาลของเรา คู่ครองของเรา เพื่อนที่เรารัก ที่เราเคารพ ผมโดนมาเยอะครับเรื่องนี้ โดน ผมเป็น ลูกชายคนเล็กในบ้าน ผมโดนพวกพี่ สาวพี่ชายข่มขู่ผม ว่าผมจะไม่มีความสำเร็จ คุณพ่อก็เคยพูดว่าลูกคนเนี้ยจะไม่มีความสำเร็จในชีวิตไม่ดีพอ ผมถูกข่มขู่ ผมย้ายมาอเมริกาก็มีพวกเจ้านายบอกว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ดีพอ เก่งไม่พอ สบอก็พูดกับผมว่าผมทำรับใช้ไม่ได้หรอก ไม่เก่งพอ ไม่รู้พระคัมภีร์พอ ผมก็โดนข่มขู่ให้เกิดความกลัว นั่นคือประการที่หนึ่ง คำพูดดูถูกสาปแช่ง กดดันจากมนุษย์คนอื่น ที่ที่จริงมารซาตานใช้พวกเขา หรือความบาป หรือระบบของโลกใช้เขา ประการที่สองคือ มาโดยความคิดและท่าทีในใจของตัวเราเอง ว่าเราคิดอย่างไรกับตัวเราเอง ผมได้เรียนรู้ เคล็ดลับสามประการ ที่จะชนะต่อการดูถูกตัวเอง ว่าเห็นตัวเองไม่มีคุณค่า เห็นว่าตัวเองไม่ดีพอ และเคล็ดลับสามประการนี้ก็คือ หนึ่ง เลิกพูด ในแง่ลบเกี่ยวกับตัวเอง หลายครั้งคำพูดสาปแช่งและดูถูกและข่มขู่มาจากคนอื่น เขาปฏิเสธเรา เขาไม่เห็นเราดีพอ พอมันเข้ามาปุ๊บในชีวิตของเรา มันก็เริ่มทำให้เรารู้สึกว่าตัวเอง ไม่มีคุณค่าพอ ไม่ดีพอ และเราก็เริ่มพูดมันออกมาจากปากของเราเกี่ยวกับตัวเราเองทุกๆวัน และเมื่อเราพูดมาก พูดสิ่งเหล่านี้ ฉันไม่หล่อพอ ฉันไม่สวยพอ ฉันไม่สูงพอ ฉันไม่รู้พระคัมภีร์พอ ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีความสามารถ ฉันก็แค่เป็นคนเอเชียในประเทศอเมริกา ฉันเป็นคนชั้นสอง ฉันเป็นแค่อย่างนี้อย่างนั้น พูดไปเรื่อยๆ ฉันไม่มีการศึกษาดีพอ ฉันไม่รวยพอ เราพูดไปเรื่อยๆ ดูถูกตัวเอง มันก็เกิดการ ทำลาย เกิดการบาดเจ็บขึ้นมาในใจ และคำพูดเหล่านั้นก็มามีผลกระทบต่อชีวิตของเรา พอเราพูดมันก็เลยทำให้เราเกิดรู้สึกกลัว และไม่กล้าทำสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำ หรือเราเริ่มประนีประนอม ข้อพระคัมภีร์มากมาย พระคำของพระเจ้ามากมาย ที่เราควรจะท่องจำ และใคร่ครวญและเชื่อ ข้อพระคัมภีร์เหล่านั้น ควรจะเข้ามาใน ศีรษะของเรา ตาของเรา และลงไปที่หัวใจของเราว่าเราคือใครในพระคริสต์ ยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสองบอกว่า แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์ คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์ก็ประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าเรามาเชื่อพระเยซูเราเป็นลูกของพระเจ้า เราไม่ใช่มนุษย์ตาดำๆธรรมดาเนอะ เราเป็นลูกของพระเจ้าเด้อ เราเป็นผู้ที่มีมรดกจากสวรรค์เด้อ ไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดา เฮาเป็นลูกของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ โรมบทที่แปดข้อหนึ่งบอกว่า เหตุฉะนั้นบัดนี้การปรับโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้ไม่ดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนังแต่ตามฝ่ายพระวิญญาณ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้สร้างโลกและจักรวาล กำลังบอกท่านผ่านทางพระวจนะว่า ท่านเป็นลูกของพระองค์ และไม่มีการประนาม จากจิตใจของพระองค์และปากของพระองค์เพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้จ่ายราคาความบาปของท่านแล้วที่ไม้กางเขน ท่านไม่ใช่คนบาปอีกต่อไปท่านเป็นผู้ชอบธรรมเพราะท่านกลับใจจากความบาปและต้อนรับพระเยซูเข้ามาใน หัวใจของท่าน ท่านควรจะรู้ว่าท่านเป็นใครในพระคริสต์และท่านค้นหาข้อพระคัมภีร์เหล่านั้น และท่องจำ และใคร่ครวญ ให้มันลงไปในหัวใจของท่านยอมรับว่าท่านเป็นใครในพระคริสต์ ท่านคือบุตรของพระเจ้าท่านคือ ทูตของพระเจ้าในโลกนี้ท่านคือทหารของพระคริสต์ ท่านคือปุโรหิตของพระเจ้าท่านเป็นกษัตริย์ ในฝ่ายวิญญาณในโลกนี้ท่านเป็นผู้ยิ่งกว่ามีชัย มีชัยเหลือล้นพระเจ้าอยู่ข้างท่าน พระเจ้าอยู่ฝ่ายท่าน ท่านจะไม่พ่ายแพ้ พระเจ้าอยู่กับท่าน และไปก่อนหน้าท่าน พระเจ้าจะสู้สงครามให้แก่ท่าน ท่านเป็นบุตรของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ท่านเชื่อแบบนั้น พูดแบบนั้น และท่านจะไม่รู้สึกดูถูกตัวเองอีกต่อไป เคล็ดลับประการที่สองที่ผมอยากจะสอน ก็คือว่าเราจะเอาชนะความรู้สึกตัวเองด้อยและกลัวและ ไม่เห็นตัวเองดีพอได้อย่างไรก็คือว่าให้เราชอบตัวเอง รักตัวเอง อยากถามพี่น้องว่าพี่น้องเคยถามตัวเองไหม เคยสำรวจใจของตัวเองไหมว่าพี่น้องชอบตัวเองหรือเปล่า รักตัวเองหรือเปล่า แน่นอนมันง่ายมากที่จะบอกว่า ใช่ค่ะ คอยฮักตัวเอง มันพูดง่ายนะครับ แต่อยากจะหนุนใจ ให้พี่น้อง ให้อ้ายไปดูที่กระจก แล้วก็ถามตัวเองมองที่ตัวเองว่าฉันชอบร่างกายของฉันเอง และ สิ่งที่อยู่ภายในของฉันเองไหม พระเยซูบอกว่าอะไรให้รักเพื่อนบ้านเหมือนเรารักตนเอง ถ้าเราไม่รักตนเอง เราจะทำตามคำสั่งของพระเยซูได้อย่างไรพระเยซูบอกว่าจงรักตัวเองและเราจะสามารถไปรักคนอื่นได้ และเราจะสามารถ ที่จะลุกขึ้นมาขึ้นมาทำการดีและเห็นความสำคัญของตัวเองได้ถ้าเราไม่รักตัวเองเราก็เปิดประตูให้ผีร้ายวิญญาณชั่วเอาขยะเข้ามาใส่ในความคิดของเราและใจของเราแล้วเราก็จะเกิดความกลัวขึ้นมาและรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ พระคัมภีร์บอกว่าพวกเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนมีของประทานจากสวรรค์ โรมบทที่สิบสองข้อหกบอกว่าเรามีของประทานแตกต่างกันตามพระคุณที่ได้ประทานแก่เรา ถ้าผู้ใดมีของประทานด้านการเผยพระวจนะก็ให้ผู้นั้นใช้ของประทานนี้ตามขนาดความเชื่อที่เขามี หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อสิบตามที่แต่ละคนได้รับของประทานของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์มีความสามารถเกินธรรมชาติ พี่น้องบางคนอาจจะมีความสามารถเกินธรรมชาติในการนำนมัสการ ในการสอนพระคัมภีร์ ในการเป็นผู้รับใช้ในการเป็นผู้อุปการะในการหนุนใจคนอื่นในการถวาย อะไรต่างๆหรือในการ รักษาโรคทำหมายสำคัญการอัศจรรย์ในการประกาศข่าวประเสริฐหรือการบริหารจัดการในคริสตจักรก็ให้ใช้ของประทานนั้นปรนนิบัติกันและกันดังเช่นผู้รับมอบฉันทะที่ดีเกี่ยวกับพระคุณนานาประการของพระเจ้า พี่น้องเรามีพระคุณของพระเจ้าในชีวิตเพราะพระวิญญาณอยู่ในตัวเราเรามีของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มองตัวเองว่าฉันมีพระคุณฉันไม่เหมือนคนอื่นฉันมีของดีในชีวิตมากมายที่พระเจ้าประทานให้แก่ฉันฉันจะใช้สิ่งเหล่านั้นรับใช้พระเจ้าไปตามของประทานเหล่านั้นนี่คือเคล็ดลับประการที่สอง คือรู้ว่าฉันเป็นใครในพระคริสต์เคล็ดลับประการที่สามก็คือว่าเรียนรู้ที่จะเลิก วัดตัวเองความสามารถที่พระเจ้าให้แก่เรา หรือของประทานที่พระเจ้าให้แก่เราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นห้ามเปรียบเทียบกับคนอื่น ผมเพิ่งกลับมาจากออสตินเท็กซัสไปที่นั่นแล้วมีครอบครัวสามีเป็นอเมริกันภรรยาเป็นคนเขมร พอดีภรรยาฟังคำสอนของผมเป็นภาษาเขมร แล้วก็พาลูกชายมาสามคน ลูกชายคนแรกคนโต น่าเศร้ามาก แล้วมากระซิบบอกผมว่าเขาเป็นโรคออทิซึมเป็นโรคที่เขาไม่สามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้และลูกอีกคนนึงก็บอกว่าถูกถูกผีมันไล่ พูดจาไม่ดีกับเขาตลอดเวลาผมวางมือให้ไฟลงไปแตะขับผีออก แล้วพระเจ้าก็บอกผมว่าให้ไปพูดกับลูกชายคนโตว่า นี่อยากหนุนใจนะว่าคุณเลิกคิดแต่คำว่าออทิซึมได้แล้ว พระเจ้าใส่ของดีเข้าไปในชีวิตของคุณ อย่าไปสนใจสิ่งที่มนุษย์คนอื่นมาบอกว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นเอเชีย ฉันเป็นคนชั้นสองฉันเป็นคนไม่มีการศึกษาฉันเป็นคนไม่รวยฉันไม่มีตำแหน่งในสังคม ฉันมีโรคนี้ฉันเป็นอย่างนั้นอย่าไปสนใจสิ่งที่คนอื่นเขา ใส่มาในชีวิตของเราว่าเราเป็นใครให้เรามองว่าฉันเป็นลูกของพระเจ้าผมบอกเด็กคนนั้นเขาอายุประมาณสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คุณมีของดีที่พระเจ้าใส่ให้คุณเยอะแยะอย่าไปสนใจสิ่งที่ไม่มี สิ่งที่มีพัฒนาให้ดีขึ้นทำดีที่สุดพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าและคุณจะเกิดผลในชีวิตเขายิ้มเขารู้สึกได้รับการปลดปล่อยเลย นี่แหละครับคือความจริงที่เราควรจะเป็นในการเป็นคริสเตียนถ้าเราอยากจะมีชัยชนะแน่นอนในโลกนี้จะมีคนบางคนที่เก่งกว่าเราดีกว่าเราในบางเรื่องเขามีประสบการณ์มากกว่าเราแต่เราอย่าไปเปรียบเทียบกับเขามองไปที่พระเจ้าแล้วแสวงหาค้นพบและพระเจ้าใส่อะไรให้แก่เราความสามารถอะไร ของประทานฝ่ายพระวิญญาณอะไร พัฒนาสิ่งเหล่านั้นใช้สิ่งเหล่านั้นอย่างสัตย์ซื่อ ดีที่สุด พระเจ้าใส่ความสามารถและของประทานเหล่านั้นให้แก่เราและพระองค์รู้ดีที่สุดว่า เราควรจะทำอะไร เราก็เอาความสามารถและของประทานเหล่านั้นมาพัฒนาให้ดีขึ้นตกแต่งให้มันดีขึ้น ขัดเกลาให้มันเก่งขึ้นและซื่อในการรับใช้ไปเรื่อยๆพระเจ้าประทานรางวัลให้แก่เราเพราะเราสัตย์ซื่อไม่ใช่เพราะว่าเรามีของประทานมากแค่ไหนหรือเราเก่งขนาดไหนอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นพี่น้องใช้สิ่งที่พระเจ้าให้แก่เราพัฒนามันไปทำดีที่สุด พระเจ้ามองลงมาจากสวรรค์แล้วพระเจ้าจะยิ้ม พระเจ้ารู้ว่าเราสามารถ handle หรือจัดการกับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าให้เราได้มากขนาดไหนบางทีผมก็รู้สึกไปเปรียบเทียบกับนักเทศน์บางคนในโลกนี้ที่เขามีคนตามเป็นล้านๆคน ผมเป็นคนไทยผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เหมือนเขา ผมไม่มีคนมาติดตามเยอะแยะเหมือนกับนักเทศน์ดังๆในโลกนี้ แล้วพระเจ้าก็เตือนใจผมว่าก็เราสร้างเจ้าอย่างนี้มาเจ้าเป็นแบบนี้ เจ้าก็ทำดีที่สุด ขยันทำอย่างดีเลิศที่สุดอย่างสัตย์ซื่อให้แก่เรา และเจ้าจะมีรางวัลในสวรรค์อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะถ้าเจ้าเปรียบเทียบเจ้าจะดูถูกตัวเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยแล้วมารมันก็จะมาข่มขู่เจ้าว่าเจ้าไม่ดีพอพระเจ้าจะไม่สั่งให้เราทำอะไรในสิ่งที่พระเจ้าทรงรู้ว่าเราไม่สามารถที่จะจัดการได้ พระเจ้ารู้ว่าอะไรดีที่สุด ในชีวิตของเราแผนการสูงสุดของพระเจ้าในชีวิตของเราแต่ละคนก็คือพระองค์อยากเห็นเรามีความสำเร็จมีความสุขมีความเจริญเกิดผลพระองค์ไม่ต้องการให้เราล้มเหลวพระองค์ก็ใส่สิ่งที่ดีที่สุดเข้าไปในชีวิตของเราเพื่อเราจะมีความสำเร็จในชีวิตอยากเห็นพี่น้องชนะปัญหา และไม่ยอม ต่อการข่มขู่ ของมารซาตานหรือความคิดของเราเองหรือคำพูดจากคนอื่น และพี่น้องจะเป็นยิ่งกว่าผู้มีชัย และพี่น้องจะ มีชัยเหลือล้นในชีวิตพี่น้องจะสูงขึ้นสูงขึ้นมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสเกิดผลเป็นพระพรแก่คนมากมาย ชีวิตของพี่น้องจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าและมีรางวัลมากมายในสวรรค์ อย่ายอม ให้การข่มขู่เข้ามาทำร้ายชีวิตของท่าน อย่าคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ อย่ากลัวว่าจะเสียเพื่อน อย่าประนีประนอมสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำจงยืนหยัดอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับพี่น้องให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์สัญญาเราว่าพระองค์จะนำเราไปสู่ชัยชนะโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์และขอบคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเป็นบุตรของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่กษัตริย์ของกษัตริย์ทั้งปวงเราเป็นผู้มีชัยเราไม่ใช่เหยื่อที่พ่ายแพ้โดยการข่มขู่ของศัตรูของเราเราขอประกาศด้วยความเชื่อ ขอขจัดความรู้สึกกลัว รู้สึกถูกข่มขู่หรือไม่มั่นใจในตัวเองเหล่านั้นออกไปจากหัวใจและความคิดของเรา และขอรับพระวจนะเข้ามาว่าฉันเป็นบุตรของพระเจ้าฉันเป็นผู้ที่พระเจ้ารักและข้าพเจ้าจะเติบโตขึ้นไปในความเชื่อและเกิดผลในชีวิตนี้ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนสรรเสริญพระเจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องจะนำคำสอนนี้ไปปฏิบัติอย่าลืมนะครับ อย่าจำนนต่อการข่มขู่ของศัตรูของเรา ลุกขึ้นนะครับยิ้ม รักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้เรานะครับและบอกเพื่อนๆให้ฟังคำสอนใน New Hope ไทยนะครับ เรามี New Hope Thai New Hope English New Hope Khmer หรือภาษาเขมรเรามี New Hope ภาษาจีนมี New Hope ภาษาเวียดนามแล้วก็ภาษาม้งอะไรต่างๆเราให้คนทั้งหลายนั้นได้มาฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับรักพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ ขอบคุณมากครับที่ฟังคำสอนจนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าภูมิใจพี่น้องมากการอัศจรรย์ และการทะลุทะลวงและสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับพี่น้องพี่น้องไม่ได้มาฟังคำสอนนี้โดยบังเอิญจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นเพราะพี่น้องเอาคำสอนนี้ไปปฏิบัติและพี่น้องจะเห็นการทะลุทะลวงการเปิดประตูอย่างอัศจรรย์พระเจ้าจะทรงนำท่านให้ไปในเส้นทางที่พาท่านไปสูงขึ้นเป็นเส้นทางที่ท่านเปิดเองไม่ได้แต่พระเจ้าเปิดให้แก่ท่านและพระเจ้าจะทรงสถิตกับท่านนำหน้าท่านไปและประทานชัยชนะแก่ท่านนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับแล้วเราพบกันในคำสอนตอนอื่นๆในชุดนี้และชุดอื่นๆด้วยนะครับฟังมากๆเพิ่มความเชื่อฟังแล้วฟังอีกเพื่อให้เกิดความเข้าใจลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณครับพระเจ้าอวยพรครับ ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศ Lao กลุ่มคนไทยคน Lao ทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิเดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง